ค่ะ วันนี้ก็จะมาทำขนมโคนะคะ แต่จะเป็นขนมโคที่ ผัดไส้อะค่ะ ผัดไส้มะพร้าวอะค่ะ เดี๋ยววัตถุดิบมีดังนี้นะคะ ก็มี แป้งข้าวเหนียวค่ะ ประมาณ 750 กรัม น้ำตาล 250 กรัม เกลือ 1 ช้อนชาค่ะ แล้วก็น้ำใบเตยค่ะ คั้นนะคะ แล้วก็มะพร้าวนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เรามา แบ่งมะพร้าวนะคะ ส่วนหนึ่งนะคะ เอามานึ่งก่อนค่ะ มะพร้าวตัวนี้เราก็โรยเกลือใส่หน่อยนะคะ มันจะได้มีรสชาติค่ะ การเอามะพร้าวมาโรยหน้าขนมเราควรจะนึ่งก่อนนะคะ มันจะได้ไม่เสียค่ะ นึ่งแล้วก็ใส่เกลือนิดนึงนะคะ ให้มันมีรสชาติค่ะ ตัดกับขนมที่เราทำนะคะ เพราะว่าไส้มันหวาน เวลากินเข้าไปมันจะเข้ากันค่ะ แล้วเราก็ปิด นึ่งไว้สักพักหนึ่งนะคะ ส่วนตัวแป้งเราก็มาผสม ใส่น้ำใบเตยเลยนะคะแล้วนวดค่ะ น้ำใบเตยของเรานะคะ ใส่เรื่อยๆก่อนนะคะ มือนี้หญิงล้างแล้วนะคะทำความสะอาดแล้วค่ะ เดี๋ยวก็พักแป้งไว้นะคะ เดี๋ยว เราไปผัดไส้กันก่อนค่ะ ค่ะมะพร้าวเราก็นึ่งประมาณ 10 นาทีนะคะ ก็ได้แล้วค่ะ เราก็ยกออกนะคะ เรามาผัดไส้กันนะคะ เอาน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ลงไปเคี่ยวก่อนค่ะ แล้วก็เพิ่มน้ำลงไปนิดนึงนะคะ หญิงเอาน้ำใบเตยค่ะ ใส่ลงไป จะได้หอมๆอะค่ะ แล้วตามด้วยเกลือค่ะ ประมาณสักครึ่งช้อนชาก็พอนะคะ ต้องใส่เยอะค่ะ ใส่ใบเตยสัก 2-3 ใบนะคะ ให้น้ำตาลมันหอม เดี๋ยวหญิงตักใบเตยออกนะคะ ให้พอมันหอมๆก็พอค่ะ แล้วเรามาใส่มะพร้าวส่วนที่เราเหลือไว้นะคะ มะพร้าวเราได้แล้วนะคะ เดี๋ยวก็หญิงจะพักให้เย็นนะคะ เราพักให้เย็นก่อน เรามาทำแป้งแล้วก็ยัดไส้ใส่นะคะ เราก็กด ปั้นกลมๆแล้วกดตรงกลางค่ะ แล้วก็ไส้เราปั้นเป็นก้อนอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่ แล้วก็ปั้นค่ะ ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามา ทำกันให้เสร็จนะคะ เราก็ต้มน้ำนะคะ ใส่ใบเตยค่ะ
เราก็รอให้แป้งสุกนะคะ จะสังเกตได้ว่าแป้งเราจะลอยขึ้นค่ะ แล้วเราก็ตักขึ้นนะคะ
ขนมขึ้นจากน้ำนะคะ เราก็เอามาวางใส่ในมะพร้าวที่เรานึ่งอะค่ะ ตักใส่เลยค่ะ
ขนมได้เลยค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามคลิป กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ